Hello， ddpai。
ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ วันนี้เรามารีวิวกล้องติดรถยนต์ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ddpai z สี่สิบ GPS Duo ครับ นี่คือกล้องติดรถยนต์ที่มีคุณภาพ ทู เค มาพร้อม GPS ในตัว และที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย การใช้งานจริงเป็นอย่างไร และมีอะไรที่เป็นข้อสังเกต มีอะไรที่โดดเด่นบ้าง คลิปนี้เรารีวิวให้คุณดูครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่ากล้องติดรถยนต์นั้นกลายเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญณยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้หลายคนที่ซื้อรถใหม่ หรือคนที่มีรถอยู่แล้ว ก็จะมองหากล้องติดรถยนต์ไว้ใช้งานนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าเวลาเราเดินทางในช่วงทำงานหรือเดินทางไกล แน่นอนว่าการมีกล้องติดรถยนต์บันทึกภาพนั้น จะช่วยในเรื่องของเช็คพฤติกรรมการขับขี่ และรวมไปถึงสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น ในอีกแง่หนึ่งครับ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันนั้น กล้องติดรถยนต์ก็ถือเป็นหลักฐานสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อที่จะสามารถทำในเรื่องของประกันภัย และรวมไปถึงการเป็นหลักฐานให้กับทางตำรวจได้อีกด้วยนะครับ แน่นอนกล้องติดรถยนต์ณปัจจุบันนี้มีหลากหลายแบรนด์ แล้วก็มีหลายฟีเจอร์มากๆ แต่ในวันนี้ Carsideteam เราได้ตัว ddpai z สี่สิบ GPS Duo นะครับ นี่คือกล้องติดรถยนต์ที่ทาง ddpai ส่งมาให้เรารีวิวนะครับ และนี่เป็นครั้งแรกด้วยนะที่เรานำมารีวิวกันแบบเต็มๆ ซึ่งเราจะลองใช้งานกันนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนด้วย ในวันนี้เราจะลงลึกกันดูว่าตัวกล้องตัวนี้น่าสนใจอย่างไร เอาล่ะ ได้เวลาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวกล้อง ddpai z สี่สิบ GPS Duo นะครับ ก็ดูจากดีไซน์กล่องก่อนก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็มีการบ่งบอกฟีเจอร์ฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ ว่าในกล้องตัวนี้มีคุณสมบัติอย่างไร นี่เราเปิดก็คือเรายกอย่างนี้เลยปั๊บชึบนี่เสร็จเรียบร้อย มาแบบสวยๆเลย ทีนี้ตรงกล่องใหญ่ๆ อันนี้คือกล้องหน้ารถ ส่วนนี้นี่คือกล้องหลังรถนะครับอ่ะเราดูในส่วนของกล้องหน้ารถก่อน กล้องหน้ารถก็ใช้คำว่าดูใหญ่นะ เวลาแกะก็คือคุณก็ค่อยๆแกะนะครับ ไอ้ที่สั่นนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะ ก็คือแงะๆให้มันออกมา นี่หน้าตาของกล้องหน้ารถนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่เขาแปะไว้เพื่อป้องกันในเรื่องของรอยนะครับ ที่จะเกิดบนเลนส์กล้องนั่นเอง เราสามารถแกะออกได้นะครับ นี่ แล้วก็มีกาวสองหน้านะครับของ สาม เอ็ม ที่ ติดมาให้อยู่แล้วนะครับ ในตัวกล้องหน้ารถนะครับเขาก็จะมีจอแสดงผลอยู่นะครับ ซึ่งเราก็จะดูฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไมค์นะครับ การดูภาพ และรวมไปถึงการล็อกจอเผื่อใครที่จะมาแบบจิ้มจิ้มนะครับ หรือการเผลอไปกดปุ่มอื่นนะครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนหน้าจอให้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ในตัวนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะครับอ่ะเราแกะจอสักนิดนึง ชึบนี่หน้าจอก็ถือว่า กำลังดีนะนะครับ แล้วก็มีตัว ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเชื่อมต่อกับตัวรถได้เลยนะครับ จริงๆก็จะมีคู่มือด้วยนะครับ ในอุปกรณ์ของตัวกล้องหน้ารถนะครับ แล้วก็จะมีกาวสองหน้าเพิ่มด้วย ทีนี้มาดูในส่วนของกล้องหลังกันบ้างนะครับ ก็เขาก็จะมีสติกเกอร์ที่เขาแปะไว้แบบว่าแนบแน่นเลยนะครับ เราก็แกะ นะครับ ความที่ไม่มีเล็บก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แกะไปปั๊บโอเค ทีนี้ เราก็เปิดกล่องพอเปิดกล่องปุ๊บนี่ก็จะเป็น กล้องหลังรถนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีฝาเนาะ เป็นฝาที่เขาจะกันในเรื่องของสาย เพราะสายมันยาวมาก กล้องหลังรถเนี่ยจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามันจะต้องใช้สายต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าโดยเมนหลักแล้วจะเป็นกล้องหน้ารถนะครับ ที่จะติดพวกเรื่องของสายไฟเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆ แล้วส่วนการลิงก์สัญญาณภาพนะครับ เพื่อที่จะสามารถแสดงผลได้นะครับ กล้องหลังก็จะต่อพ่วงอีกทีหนึ่งนี่นี่คือหน้าตาของ กล้องหลังนะครับ แล้วก็แน่นอนครับเขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ แปะกันรอยไว้อยู่นะครับ เป็นปกตินะครับ เขาก็จะมีมาให้อยู่แล้ว นี่คือหน้าตาของตัวกล้อง หลังรถแล้วก็หน้ารถนะครับ ซึ่งเราก็สามารถแปะ ได้นะครับ นี่หน้าตาก็โดยรวมประมาณนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าตัว ddpai z สี่สิบ GPS Duo เนี่ย ถือว่าเป็นกล้องที่ใช้คำว่า สามารถเก็บภาพได้นะครับ ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลัง ซึ่งเก็บภาพได้อย่างละเอียดนะครับ เพิ่มความอุ่นใจในการเดินทาง หรือการใช้งานได้ทุกเมื่อนะครับ โดยที่กล้องติดรถยนต์ตัวนี้นะครับ สามารถเก็บภาพได้ทุกบรรยากาศช่วยสร้างความมั่นใจในการขับรถมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วต้องบอกว่าการเชื่อมต่อเนี่ยจะมี สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือการต่อผ่านตัว power socket ซึ่งจะใช้เป็น ยู เอส บี Type A to C นะครับ ก็คือหัวเป็น C แต่ว่าตัวตูดเนี่ยเป็น A นะครับ ก็เชื่อมตัว power socket ปกติกับอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือแบบ โอ บี ดี นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะต่อเข้าตรงกับตัว รถยนต์ ส่วนการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความสะดวกของลูกค้านะครับ บางคนอาจจะสะดวกกับการต่อผ่านตัว power socket นะครับ แต่บางคนอาจจะสะดวกกับการต่อผ่าน โอ บี ดี นั่นเอง ทีนี้ในแง่ของฟีเจอร์หลักๆของตัว ddpai z สี่สิบ GPS Duo มีอะไรบ้างล่ะ ถ้าเราพูดถึงกล้องด้านหน้านะครับ ต้องบอกว่าความละเอียดที่เขาให้มานั้นถือว่ามีความชัดมากๆนะครับ เพราะว่ากล้องหน้ารถนั้นมีความละเอียดสูงถึง หนึ่ง พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ พิกเซล หรือ สอง เค นั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าเป็น Ultra High Resolution ส่วนหนึ่งมาจากตัวเซ็นเซอร์ภาพครับที่เขาใช้ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ Sensor สามสามห้า นั่นเอง ทำให้การถ่ายภาพนะครับหรือแม้กระทั่งการเก็บบรรยากาศต่างๆนั้นสามารถเก็บได้ ดี และปรับเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีอีกด้วยนะครับแม้ว่าจะอยู่ในที่แสงน้อยหรือแทบไม่มีแสงเลยก็ตาม นอกจากนี้นะครับการรับแสงของตัว ddpai z40 GPS Duo นั้น ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้เก็บรายละเอียดด้วยความละเอียดที่สูง และมีภาพที่คมชัดด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือเทคโนโลยี Recube อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่มีใน ddpai นะครับซึ่งเป็นผู้พัฒนาเอง เป็นการนำระบบ เอ ไอ ที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีเพื่อให้ภาพมีความสมจริงมากขึ้น นอกจากรายละเอียดที่ชัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถปรับเข้ากับทุกสถานการณ์ทุกสภาพแสงได้แล้ว ยังมีระบบ เอ ไอ ที่จะช่วยเกลี่ยรายละเอียดให้มีความคมชัดมากขึ้น ใช้คำว่าสามารถจับภาพได้ทุกเฟรม และมีความสว่างที่สูงขึ้นด้วยนะครับคุณภาพของภาพที่ถ่ายออกมานี่ก็ถือว่ามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วย ในส่วนของความละเอียดนะครับของกล้องหน้าและกล้องหลังต้องบอกแบบนี้ว่าแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดขั้นต่ำจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ขยับมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย พี สูงสุดก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ พี ส่วนกล้องหลังอันนี้ standard เลย หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แต่ว่าความโดดเด่นของเขาคือสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานี่ให้เราเราหมุนให้ดูเลยนะครับ สามารถปรับตามองศานะครับ รถของท่านอาจจะไม่ใช่แค่เก๋งอย่างเดียว อาจจะมี เอส ยู วี คุณสามารถปรับตำแหน่งได้ นะครับ การใช้กล้องติดรถยนต์นั้นปัญหาสำคัญนั่นก็คือเรื่องของ Memory นั่นเองนะครับ หรือ เอส ดี card กรณีที่เราใช้งานอยู่แล้วจู่ๆการ์ดขัดข้อง แน่นอนว่ามันอาจจะไม่สามารถบันทึกภาพได้ แต่สำหรับ ddpai z สี่สิบ GPS Duo นั้นเขามีเทคโนโลยี ดี ทู Save นะครับ ซึ่งกรณีที่การ์ดขัดข้องเมื่อไหร่ ตัวระบบกล้องจะสวิตช์บันทึกภาพนะครับสำรองทันที ก็คือจะมีหน่วยความจำสำรองรอไว้อยู่ สมมุติการ์ดขัดข้อง ก็จะใช้ตัวความจำสำรองใช้งานทันทีนะครับ และเมื่อการ์ดนะครับได้มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ก็จะสามารถปรับไปบันทึกบนการ์ดได้ อย่างน้อยๆตัวเครื่องตัวนี้มีหน่วยความจำสำรองรอไว้อยู่นะครับ ในส่วนหน่วยความจำนะครับ ถ้าเป็น Micro เอส ดี card ตัวนี้รองรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณเดินทางเยอะๆ มีภาพเยอะๆนะครับ ต้องการความอุ่นใจก็สามารถใส่การ์ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกใช้งานได้นะครับ พูดถึงแบตเตอรี่สักนิดหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าในตัว ddpai z สี่สิบ GPS Duo นั้นเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Super Capacitor นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่มาใช้แทนแบบลิเธียมนั่นเอง ทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะอากาศร้อนมากๆ หรือเย็นมากๆ ตัว Super Capacitor นั้นจะรองรับการบันทึก สามถึงสี่ วินาทีสุดท้าย แม้ปิดกล้องก็ตาม ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานด้วยนะครับ ก็ต้อง ว่ากันตรงๆนะดีไซน์เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าดูนะครับมันจะมีตัวช่องระบายตรงนี้อยู่ คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ ในแง่ของระบายความร้อนนะ คือจริงๆมันก็จะมีตัวไมค์ที่แฝงไว้อยู่ในนี้อยู่นะครับ การออกแบบเนี่ยก็แน่นอนเน้นในเรื่องของการใช้งานรองรับได้ทุกสภาพอากาศนะครับ ทีนี้ในแง่ของดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ สอง หน้าจอนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับที่สามารถเพิ่มความสว่างและความคมชัดของหน้าจอ และนอกจากนี้ยังรองรับการดูตัวอย่างของวิดีโอ ที่สำคัญ ในตัว ddpai z สี่สิบ GPS Duo มีขนาดที่กระทัดรัดทำให้ไม่บังการมองเห็นขณะขับรถ และมีความทันสมัยด้วย คือเขาออกแบบในลักษณะแบบ modular ก็ช่วยเพิ่มคุณภาพและความสวยงามมากขึ้นนะครับ อย่างที่เราบอกไปว่าฟีเจอร์สำคัญของตัว ddpai z สี่สิบ ตัวนี้นั่นก็คือ GPS นั่นเองครับ ซึ่งในตัวนี้เป็น GPS แบบ built-in ด้วยนะครับ ก็คือจะมี GPS ฝังอยู่ในตัวกล้องติดรถยนต์อยู่แล้วนะครับ ในตัวนี้จะช่วยอะไรบ้าง การมี GPS จะสามารถดูข้อมูลต่างๆ ทั้งความเร็วที่ใช้นะครับ เส้นทาง ตำแหน่ง และเวลา และที่สำคัญครับ ข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลสำคัญทำให้เราสามารถบันทึกช่วงเวลาหรือสถานที่ที่เราไปได้อย่างถูกต้องนะครับ อีกทั้งยังเสริมด้วยระบบ เอส อาร์ นะครับ หรือ Sense Reality สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะแสดงผลถ้าเกิดคุณเชื่อมต่อผ่านแอป ddpai นะครับ ที่สามารถโหลดได้ทั้งใน iOS และ Android นะครับ โดยตัว เอส อาร์ สองจุดศูนย์ นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าเมื่อรวมกับ GPS ทำให้ G Sensor และ Gyro สาม แกน Effect เอส อาร์ จะช่วยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงทุกการขับขี่ คือว่าง่ายๆว่าภาพที่คุณเห็นนั้นจะไม่ใช่แค่ภาพแบบธรรมดา มันจะมีกราฟิกที่แสดงทั้งความเร็วที่ใช้ แรง G นะครับ แล้วก็เข็มทิศด้วย แล้วก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ อันนี้เผื่อใครอยากจะเอาภาพแบบปกติไม่ได้ต้องการเอฟเฟกต์อะไร อันนี้สามารถเลือกได้ เลือกได้ในที่นี้ก็คือเวลาที่คุณ Export ภาพหรือการเซฟภาพเนี่ย คุณสามารถเลือกได้ สอง แบบนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของความปลอดภัยขณะจอดรถนะครับ ในตัว ddpai z สี่สิบ GPS Duo ต้องบอกแบบนี้ว่า คุณไม่ต้องห่วงครับ เวลาที่คุณจอดรถในสถานที่ที่อาจจะมีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าตัวกล้องตัวนี้มีระบบความปลอดภัยคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามุมมองภาพทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนั้นใช้คำว่ามีองศาที่กว้างอยู่ โดยตัวกล้องหน้าเนี่ยจะมีองศากว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ส่วนกล้องหลังกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศานะครับ โดยกล้องติดรถยนต์ ddpai z สี่สิบ GPS Duo ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีฟีเจอร์นะครับหลักๆเลยอย่างแรกก็คือ Low Voltage Protection ก็คือชุดสายไฟอัจฉริยะ ไอ พี เอส นะครับ อันนี้จะทำการชาร์จกล้องติดรถยนต์ตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่รถยนต์หมด คือว่าง่ายๆจ่ายไฟน้อยนั่นเอง แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนการบันทึกจากวิดีโอเป็นภาพนิ่งต่อเนื่องหรือ Time Lapse นั่นเองนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเป็นโหมด Time Lapse นั้นจะช่วย การใช้พลังงานให้น้อยลงนะครับ จากเดิมที่ใช้วิดีโอเนี่ยโอเคอาจจะใช้ในเรื่องของ processing ต่างๆ แต่พอเป็นภาพนิ่งต่อกันหรือ time lapse เนี่ยมันก็จะช่วยลดการใช้พลังงานมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ยังมี voice alert นะครับหรือการแจ้งเตือนด้วยเสียงนะครับ ซึ่งอันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อกล้องติดรถยนต์เริ่มแจ้งว่ามีการชนกันระหว่างจอดรถนะครับก็จะมีเสียงเตือนด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับที่กล้องติดรถยนต์ ddpai z forty GPS Duo เขามีอยู่แล้วนั่นก็คือตัว Emergency Recording นะครับหรือการบันทึกเหตุการณ์สำคัญแบบฉุกเฉินนั่นเอง อันนี้จะบันทึกในกรณีที่มีแรงกระแทก หรือเกิดการชนกระทันหันนะครับ ตัวกล้องจะบันทึกเหตุการณ์การขับขี่ และทำการบันทึกวิดีโอเหตุการณ์สำคัญ สิบ วินาที เพื่อเป็นหลักฐานในการเคลมประกันในโฟลเดอร์แยกอีกต่างหากนะครับ คือไม่ต้องกังวลว่าคุณจะต้องหาไฟล์ภาพหรืออาจจะถูกบันทึกซ้ำในตัวนี้กรณีที่มีการเกิดแรงกระแทกนะครับ มันก็จะแยกโฟลเดอร์ไว้เลย ซึ่งคุณสามารถดึงไฟล์ภาพจากโฟลเดอร์ Emergency มาใช้ในการเคลมประกัน หรือเป็นหลักฐานสำคัญให้กับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยที่ทาง ddpai พัฒนามาเพื่อการใช้งานและสร้างความอุ่นใจสำหรับผู้ขับขี่ที่ใช้กล้องติดรถยนต์ ddpai นั่นเองครับ เล่าฟีเจอร์มาเรียบร้อยแล้วได้เวลาไปลองใช้งานจริงกันบ้างครับ เราจะลองติดตั้งกับรถ Honda City Turbo อาร์ เอส เดี๋ยวลองใช้งานกันดูว่าเป็นอย่างไร ไปกันเลยครับ เอาล่ะ หลังจากที่เราติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาใช้งานจริงกันบ้างนะครับ ก็บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเราติดตั้งอยู่ใน Honda City Turbo อาร์ เอส นะครับ ซึ่งก็แน่นอนเป็นรถ City Car ที่ผมเชื่อว่าหลายคนที่ซื้อรถแล้วใช้งานในเมือง กล้องติดรถยนต์ก็เป็นอุปกรณ์ที่ต้องติดตั้งอย่างแน่นอนนะครับ และแน่นอนเราใช้กล้อง ddpai z forty GPS Duo นะครับ ซึ่งเราติดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เราก็จะได้เห็นสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น ในการใช้งานต้องบอกแบบนี้ว่าเราสามารถดูภาพแบบ Real Time ได้ เพราะว่าในตัว ddpai z forty GPS Duo นะครับ มันจะมีจอแสดงผลขนาดเล็กๆเนี่ย สามารถดูภาพได้เลยว่าณวินาทีที่กำลังบันทึกภาพอยู่นั้นกำลัง record ในความละเอียดเท่าไหร่นะครับ และรวมไปถึงสามารถ setting ในเรื่องของการใช้ไมโครโฟน แน่นอนว่าในตัวกล้องตัวนี้นะครับ มันจะมีการบันทึกเสียงด้วย
หลายคนอาจจะขับรถแล้วก็มีบทสนทนาที่ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูง ก็สามารถปิดตัวนี้ได้นะครับ และแน่นอนว่าการใช้งานผมใช้คำว่าค่อนข้างง่ายเลยนะครับ
กลางวันนี้ก็เห็นชัดนะครับ รายละเอียดเนี่ยเท่าที่ผม
ชะโงกชะโงกดูเนี่ยก็คือเก็บรายละเอียดท้องฟ้าก็เก็บได้ดีนะครับเราวิ่งกันอยู่เลนกลางสบายๆเรื่อยๆความเร็วประมาณไม่เกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแน่นอนก็จะเห็นรถสัญจรไปมาแล้วเราก็เห็นรายละเอียดของตัวรถสามคันด้านหน้านะครับซึ่งลักษณะก็แตกต่างกันออกไปและในขณะเดียวกันกล้องหลังเนี่ยก็จะถ่ายในกรณีที่ว่าสมมุติเวลามันมีเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ก็ดูภาพย้อนหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ย ลักษณะเขาวิ่งมาอย่างไรนะครับและในขณะเดียวกันในตัวนี้เนี่ยในการใช้งานกลางคืนเท่าที่ผมลองใช้นะ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะครับสู้แสงน้อยได้นะครับ แม้ว่าในสภาพนั้นเนี่ยสภาพแสงอาจจะใช้คำว่ามืดๆหน่อยแต่ว่าแน่นอนครับว่าตัว ddpai z สี่สิบ GPS Duo ก็ เอาอยู่ทีนี้ในกล้องตัวนี้เนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เพื่อที่จะดึงภาพผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ddpai วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับก็คือคุณโหลดแอปพลิเคชัน ddpai นะครับแล้วเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ซึ่งตัวกล้องติดรถยนต์ของ ddpai z สี่สิบ GPS Duo ตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวนะครับเราก็เชื่อมต่อล็อกอินรหัสผ่าน เชื่อมต่อง่ายมากคุณก็สามารถที่จะดูภาพเหตุการณ์ทั้งหมดได้เอาล่ะตอนนี้เราก็วิ่งเส้นทางลงทางด่วนมาละทีเนี้ยเราจะลองดูในสภาพแสงโดยเฉพาะเวลาเราวิ่ง อยู่ตรงเงานะครับ คือแน่นอนว่าช่วงเปลี่ยนผ่านของแสงเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่กล้องเนี่ย จะต้องมีการปรับ นะครับทั้งในแง่ของการรับแสงรายละเอียดต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะลองดูว่าเป็นยังไงนะ การปรับ สภาพแสงนะครับของกล้องตัวนี้เป็นอย่างไร เฮ้ยโอเค นี่จะมีช่วงสว่างๆอยู่แล้วก็จะกลับมามืดอีกทีหนึ่ง เฮ้ยโอเคนะ เฮ้ยโอเคเลยในสภาพตอนนี้คือเมฆนี่คือแทบไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆก็ยังคงเก็บภาพได้ดีอยู่ นี่เก็บภาพรถด้านหน้าที่กำลังเลี้ยวนะครับ คนเก็บ คนกวาดถนนนี่ก็เก็บได้อยู่นะครับ ถือว่า ดีเลยนะในแง่ของข้อสังเกตนะครับจริงๆแล้วอาจจะมีไม่เยอะนะเพราะว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนแต่ ถ้าว่ากันนะครับสำหรับการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน แน่นอนตัวแอปเนี่ยโดย หน่วยความเร็วซึ่งเป็น หน่วยตั้งค่าแบบพื้นฐานเลยนะครับ มันจะเป็นไมล์ ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะแปลกๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นค่าที่ไม่เหมือนกับบ้านเราที่เราใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง กว่าจะเปลี่ยนได้นี้ต้องใช้คำว่าแอบซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะ อันเนี้ยคือสิ่งที่ควรปรับเลยว่าถ้าสามารถแก้แบบง่ายๆ ไม่ต้องเข้าหลายหน้า จะ happy มากๆนะครับ แต่ก็โดยรวมเนี่ยการใช้งานเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ นี่คือการลองใช้งานจริงนะครับสำหรับตัวกล้องติดรถยนต์ ddpai z สี่สิบ GPS Duo เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ และนี่คือ ddpai z สี่สิบ GPS Duo นะครับสำหรับราคาตัวนี้ที่เรานำมารีวิวนะครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีก สอง รุ่นนะครับ นั่นก็คือ z สี่สิบ GPS ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ z สี่สิบ Duo อันนี้จะมีกล้องหน้าและกล้องหลังมาให้นะครับ แต่จะไม่มีฟีเจอร์ตัว GPS ในตัว จะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยกล้องติดรถยนต์ ddpai ทุกรุ่นนะครับจะมาพร้อมกับการรับประกัน สอง ปี และระหว่างการใช้งาน สอง ปีนี้หากเกิดขัดข้องหรือมีปัญหาสามารถส่งเคลมได้เลยนะครับ ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามนะครับผู้แทนจำหน่ายกล้องติดรถยนต์ ddpai ทั่วประเทศ หรือถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วอยากได้เราแปะลิงก์สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ไว้แล้วนะครับ คุณสามารถคลิกลิงก์ใน description คลิปนี้แล้วซื้อกล้อง ddpai z สี่สิบ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามแต่สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการรีวิวครั้งต่อไปครับ